สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำกล่องตัวนี้นะครับซึ่งวันนั้นเราได้ลองตัวนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าตัวนี้จะดีขึ้นไหมจะใช้ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ความเร็วเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูทั้งความเร็วนะครับแล้วก็วิธีการต่อสายไฟด้วยนะครับไปชมกันเลยครับเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนไอ้กล่องตัว EM 30S นะครับเป็นกล่องตัว G72130E นะครับซึ่งกล่องตัวนี้เป็นกล่องที่จูนสำเร็จนะครับไม่ต้องจูนนะครับแล้วก็มีกำลังวัตต์ที่อาจจะเยอะกว่านิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดสายไฟนะครับก็มีสาย Hall sensor นะครับปลั๊กตัวนี้ที่มันให้มานะครับส่วนตัวนี้วิธีการต่อก็คือจะเรียงตามสีเลยนะครับถ้าหันปลั๊กแนวนี้นะครับว่าสีมอเตอร์จะเป็นสีอะไรนะครับถ้าเราทำการกลับสายมอเตอร์นะครับเราก็ต้องกลับปลั๊กตัว Hall sensor ไปด้วยนะครับส่วนสายที่เราจะไล่ก็จะมีสายรีโมทนะครับเพราะส่วนใหญ่เราได้ใช้รีโมทนะครับแล้วก็สายคันเร่งนะครับอันนี้คือสายคันเร่งนะครับตัวนี้อันนี้คือสายตัว speed นะครับ3 speed แล้วก็อันนี้จะเป็นสาย test นะครับให้มอเตอร์หมุนเดินหน้าหรือถอยหลังแล้วก็เซตเวลาเซตครั้งแรกนะครับแล้วก็ใช้ได้เลยนะฮะส่วนสายตัวนี้เป็นสายตัว boost นะครับถ้าเกิดจะต้องการให้รถเร็วขึ้นเราก็เสียบปลั๊กรถจะวิ่งเร็วขึ้นเลยแต่ถ้าเราไม่เสียบปลั๊กรถจะวิ่งช้าลงแล้วก็ออกตัวช้าลงนิดนึงครับส่วนตัวนี้เป็นตัวเบรกแรงเขาเรียกว่าคือเวลาเบรกเราจะใช้เส้นนี้เพื่อลดการแตะของผ้าเบรกนะครับใช้มอเตอร์เป็นตัวเบรกแทนนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับลืมอีกเรื่องนึงนะครับสายเส้นนี้เป็นสายไฟตัว main นะครับเป็นสายไฟสวิตช์นะครับซึ่งไม่นั่นเราก็ใช้จากไฟตัวนี้ได้นะครับหรือไม่ก็เป็นสวิตช์กุญแจทั้งแล้วแต่ยี่ห้อนะครับที่ออกมานะครับบางทีก็ใช้จากรีโมทเปิดได้นะครับจะมีสายอื่นแต่ว่าส่วนใหญ่บางทีมันไม่ได้ใช้นะครับก็เลยไม่ได้มาต่อเพราะมันจะมีสายไฟอย่างเช่น boost ที่กุญแจนะครับสายถอยหลังแล้วก็สายไฟอื่นๆอีกนะครับเลยไม่ได้บอกนะครับเพราะว่าบางทีบางคนไม่ได้ต่อใช้นะครับอย่างไฟท้ายมันก็มีนะครับแต่เราไม่ได้ต่อนะครับไปต่อกันเลยครับสำหรับรถรุ่นนี้เราสามารถวางข้างหลังได้เลยครับเหมือนกับไอ้กล่องตัวนี้นะครับคือคว่ำลงนะครับเราก็เพียงแค่ยัดค่อยๆยัดสายไฟใส่นะครับแล้วก็ใส่คืนเบาะที่เดิมแล้วก็วางในจุดตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันพอดีมากสามารถใส่เบาะอันเดิมได้เลยนะครับกล่องมันไม่ใหญ่นะครับเหมาะสำหรับรถจักรยานพวกนี้แหละนะครับหรือว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับแต่อันนี้เราจะลองจากรถคันเดิมนะครับเปรียบเทียบกับความเร็วของกล่องอันเก่านะครับคืออันนี้นะครับว่ามันจะเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับเปิดสวิตช์นะครับเดี๋ยวไปลองเกียร์หนึ่งก่อนเลย เกียร์หนึ่งก็ความเร็วที่ไมล์มันขึ้น27นะครับ เกียร์2ขึ้นประมาณ36นะครับ โอ้โห เกียร์3นะครับ ประมาณ40นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองกันดูนะครับว่าจะได้ไหม เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่40 เมตรก่อนนะครับว่า40 เมตรเราจะได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ พร้อมนะครับไปแล้วครับ เอาล่ะ 40 เมตร ได้ประมาณ 28 นะครับ ความเร็ว 40 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง top speed นะครับ สูงสุดนะครับ ว่าได้เท่าไหร่ ไปดูความเร็วสูงสุดกัน 33 ครับ จากรถเดิมๆที่เคยวิ่ง 27 นะครับ แต่ว่าความเร็วสรุปแล้วแพ้ตัวกล่องโวทอยตัว EM 30 นะครับ เพราะว่าตัวนั้นได้ความเร็วสูงกว่านะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ เรื่องกล่องนะครับ หรือว่าเรื่องการโมจักรยานนะครับ ติดต่อใต้ลิงก์เลยนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ